สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องไอเซลมิตซูคำมาลุยสาขาจอหออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไอจะพาไปดูรถยนต์ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ของเราก็คือเป็นรถขายดีเลย ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูตัวต่ำสีขาวนะคะ สีขายดีรุ่นขายดีเลย เดี๋ยวไอพาไปดูว่าคันนี้ไอมีแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้าง ไปกันเลย แทนแทน เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมเอ่ย เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็เหมือนเดิม ไอติดเป็นโลโก้ไททันสปอร์ต ตัวนี้จะเป็นติดเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งติดตั้งสีดำด้านให้กับลูกค้า แล้วก็กระจังหน้า กระจังหน้าของเรา ตัวรถปี สองพันยี่สิบสามอะค่ะ กระจังหน้าเขาจะมาเป็นสีดำเงานะคะ ทั้งกระจังหน้า แล้วก็ตัวกันชนด้านท้าย อันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือชุดเนี้ยมาจากโรงงานเลย คราวนี้ด้านหน้า ที่เห็นชัดๆเลยนี่ค่ะ ไอได้ทำการติดตั้งสติกเกอร์สีแดงเพื่อรับกันกับตัวชุดแต่งกระจังหน้าที่มาจากโรงงานเลย เป็นไงคะ เฟี้ยวไหมคะ มาค่ะ มาต่อกันที่นี่เลยตัวแม็กนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย ตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกมาเป็นลายใบพัดสีดำตัดด้วยเส้นขอบแดงนะคะ นี่ค่ะ ตัดด้วยสีแดง ส่วนตัวนี้ยางที่ไอเลือกใช้ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นยาง สองห้าห้า ทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้างในก็คือไอได้ทำการติดตั้งตัวครอบดิสเบรกให้ลูกค้าสีแดงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเข้ากันกับตัวชุดแม็กเลย ทำให้รถดูสีดูสวย ดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ค่ะ คันนี้ก็ส่วนหูกระจกมองข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวรถเขาจะแต่งมาเป็นโทนขาวดำอยู่แล้ว มือเปิดนี่ค่ะมือเปิดของรถปี สองพันยี่สิบสาม ตัวมือเปิดก็จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้ว มาที่ด้านท้ายตัวรถกันเลย ด้านท้ายตัวรถตัวนี้สี่ประตูตัวเตี้ยของเราอะค่ะ เขาจะไม่มีกันชนท้ายมานะคะ อันนี้ก็ไอก็ได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้ากันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็คือจะรับกันกับตัวชุดแต่งทั้งคันเลย รับกันกับตัว มือเปิดของด้านหลังด้วยอ่ายังไม่จบเท่านี้เลยค่ะสำหรับคันนี้ มา มาดูด้านข้างเท่ๆสวยๆนี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ ติดตั้งครอบฝาถังน้ำมัน ตัวนี้นะคะ สีดำก็จะรับกันกับตัวชุดแต่งของตัวรถทั้งคันเลย ภายในรถก็เช่นเดิมเลย ไอได้ทำการติดตั้ง จอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็คือจอเครื่องเล่นตัวนี้เขาจะสามารถดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อผ่านบลูทูธของเราได้เลย เพราะว่าจอเดิมที่มากับตัวรถอ่ะจะเป็นจอวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ที่ไอติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มก็คือจะเป็นกล้องถอยเหมือนกัน ไอติดตั้งให้ลูกค้าทุกคันนะคะสำหรับ ที่เป็นรถไททันแคปตัวเตี้ยของเรานะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้องถอยต่อเข้ากันกับจอ Android เลย มาแล้วก็นี่ค่ะภายในทุกคันเหมือนเดิม อ่าพี่หลังพาดูตัวนี้จะเป็นพรม หกดี เข้ารูปนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งให้ทั้งคันเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดง แล้วก็ที่ไอติดตั้งเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวใยดักฝุ่นนี่ค่ะ ตัวใยดักฝุ่นตัวเนี้ยเราสามารถแกะได้นี่ค่ะ ถ้าเลอะถ้ามีฝุ่นก็แกะเลย แกะออกไปเอาฝุ่นออก ล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งทั้งแถวหน้าและแถวที่สองปะดูแถวสองกัน แถวสองจะเป็นผืนเดียวเลย นี่ค่ะ แถวที่สอง รถดูสวยงามขึ้นดูสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้ายแดง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้า เลือกสีได้ทุกรุ่น ไอติดตั้งให้ทุกคัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถยนต์ Mitsubishi ตัวเตี้ยของเราตัวนี้นะคะสี่ประตูตัวเตี้ย สีขาว แต่งแบบเท่ๆ ตรงนี้เลย แล้วก็ก่อนที่จะจบไปวันนี้เดี๋ยวไอขออนุญาตฝากช่องติดตามของไอเอาไว้ด้วยนะคะ ติดตามไอได้ทางช่องไหนบ้าง หนึ่ง ทางเพจของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ เพจของไอนะคะ จะชื่อเพจว่า Mitsubishi EeSaanRacing Mitsubishi ป้ายแดงโคราชนครราชสีมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเพจที่เอาไว้ติดตามไอได้ แล้วก็อีกหนึ่งเพจฝากเอาไว้ด้วย ตัวนี้จะเป็นชื่อเพจว่าเซลไอ Mitsubishi ป้ายแดงโคราชนครราชสีมานะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ไอด้วย แล้วก็อ่ะอีกอย่าง TikTok ฝาก TikTok ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ TikTok ของเซลไอนะคะ ชื่อช่องว่าไอมิตซูนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งหัดเล่น ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เซลไอด้วยนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไร สนใจรถรุ่นไหน ก็ทักหาเซลไอได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ก่อนที่ไอจะไปก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ไอทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
About you. I've been thinking about us. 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 About you.